สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องJA SERVICEวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการติดตั้งแอร์นะครับผมมาดูแอร์ที่เราติดตั้งนะครับมาดูกันเลยครับผมก็จะมาติดตั้งแอร์อะไรวะแอร์อะไรเนี่ย พูดเองก็ลืมเลย เข้ากล้องแล้วลืมเลย
มิซูบิชิ
Mitsubishi นะครับผมเป็นแอร์ 13,000 BTU นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกันนะแกะให้ดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวดูข้างในก่อน
มีลายด้วย
ไม่ใช่ลายคลิปเฉยๆ นี่คลิปเฉยๆสวยอยู่แล้ว
ดีเนี่ยวันนี้สวยไปเปลี่ยนชุดมาที่บ้านอ่ะ เนี่ยขนขึ้นมาคนเดียว
สวยอยู่แล้ววันนี้
แอร์หน้าตาดีมาก
นี่ไงแอร์ยังงามครับ
สมรา
หน้าตาดีมากครับ
คาขนาดนี้หน้าตาขี้เหร่เกิน
12,000อินเวอร์เตอร์นะครับมาดูใกล้ๆว่ามีอะไรมาให้มั่งเนาะมาดูกันเลยมีอะไรให้มั่งนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนี่ โอ้สวยว่ะ สวยกว่านี้มีอีกไหม <laughs> นี่ดูด้านหลังครับมาดูด้านหลังแล้วมาดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านหน้าดูด้านหน้ากับดูด้านหลังดูแค่นี้แหละพอแล้ว ดูแค่นี้แหละเราไปดูข้างในดีกว่าไป ดูข้างใน มาดูกันติดตรงไหนดีวะมาดูข้างในกัน
1 hour later.
โอเคครับผมก็ได้ตำแหน่งติดตั้งแล้วนะครับผมจะติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ
ไปยกแอร์มาดูสิเทียบเลย
ไป
ไปยกแอร์มาตั้งเลย
ยกแอร์มาใส่เลยเหรอ
ไปยกแอร์มาตั้งเลย
โอเค เดี๋ยวลองมาใส่ดูนะครับว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองเอาคอยเย็นไปทาบดูนะครับว่ามันจะสวยไหม เนี่ยดู มาดูใกล้ๆเลย อ้าวมันจะอยู่อย่างนี้นะครับมันจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับผม เจ๊ ไปไหนล่ะ นี่ไง นี่
ก็ได้อยู่นะ
ได้เหรอ
ไม่เห็นซีเลย
โอเค
ทำไมอ่ะก็ต้องเป็นลูกตัวทีตรงกลางเห็นเลยว่ากลางเพราะมันตรงหน้าต่าง
โอเค
ไม่คือที่หมายความว่าถ้าเอาแอร์ไปที่ตรง
อ้าว
สุดยอดจริง
เบามากแอร์ใหม่เบามาก ผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการติดตั้งกันเลยครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผมไปเลยโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ตำแหน่งติดตั้งคอยร้อนแล้วนะครับคอยร้อนผมก็จะติดตั้งไว้ที่มุมตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แขวนขาแขวนไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดินท่อขึ้น เห็นรูไหมครับทุกคนเห็นรูไหมครับรูเนี่ยผมก็จะเดินตามคานมาเลยนะครับ ติดคอยร้อนรอยไว้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวติดเสร็จเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับผมจะสวยเหมือนเจ้าของบ้านไหมครับนั่นตัว
ไม่อะไรนะไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธนะครับ <laughs> ไม่เถียงหน่อยเลยล่ะโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปต่อเลยโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูคอยเย็นกันที่ผมทำการติดตั้งนะครับผมก็จะเป็นนี่นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับมาดูใกล้ๆกันนะครับมาดูใกล้ๆกันดูใกล้ๆกันเลยมาดูใกล้ๆนี่นะครับผมเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับผมขนาด 12,000 BTU นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยทำไมติดไว้ตรงกลางหน้าต่างปกติแล้วถ้ากลางหน้าต่างจะสวยมากกว่านี้นะครับถ้าเราติดระหว่างเนี่ย มันจะสวยกว่านี้นะครับสาเหตุที่ติดแบบนี้ก็เพราะว่าเขาจะทำตู้ไว้ตรงนี้นะครับเผื่อตู้ไว้ตรงนี้ปุ๊บ เขาจะนอนตรงนี้ผมก็เลยติดไว้ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูคอยร้อนกันครับหน้าตาเป็นยังไงครับโอเคไปเลย ทุกคนครับมาดูคอยร้อนกันครับคอยร้อนผมก็ติดไว้ตรงนี้นะครับ ก็เดินท่อมาอย่างนี้เลย เข้าตรงนี้เลยมาดูติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับของแถมในรายการที่แถมให้นะครับ ก็จะมีหลังครับท่อมีขาแขวนแล้วก็ยางนะครับยางรองอย่างนี้ดำๆอย่างนี้เลยกันสั่นนะครับ แล้วก็จะมีท่อน้ำให้นะครับโอเคอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ มีแค่นี้นะครับโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ